สวัสดีครับ เรามาศึกษาบทเรียนเรื่องธรณีพิบัติภัย ในหัวข้อภูเขาไฟระเบิดกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้คือ หนึ่ง อธิบายสาเหตุ กระบวนการเกิดภูเขาไฟระเบิด โดยใช้แบบจำลอง สอง สืบค้นและนำเสนอข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัย และผลจากการเกิดภูเขาไฟระเบิด สาม สืบค้นข้อมูล ออกแบบ และนำเสนอแนวทางการเฝ้าระวัง และการปฏิบัติตนให้ปลอดภัย จากบทเรียนที่ผ่านมานะครับ ทำให้เราทราบว่าการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีรูปแบบต่างๆ ส่งผลให้เกิดธรณีสันฐาน และโครงสร้างทางธรณีที่แตกต่างกัน สังเกตจากรูปนะครับ บริเวณแผ่นธรณีทวีปเคลื่อนที่เข้าหาแผ่นธรณีทวีป จะทำให้เกิดแนวเทือกเขาสูง และบริเวณแผ่นธรณีเคลื่อนที่แยกออกจากกัน จะทำให้เกิดหุบเขาทรุด ถัดมานะครับ เป็นบริเวณที่แผ่นธรณีมหาสมุทรเคลื่อนที่เข้าหาแผ่นธรณีทวีป ทำให้เกิดแนวภูเขาไฟรูปโค้ง และร่องลึกก้นสมุทร ถัดมาเป็นบริเวณที่แผ่นธรณีแยกตัวในบริเวณใต้มหาสมุทรนะครับ จะทำให้เกิดสันเขากลางสมุทรและหุบเขาทรุด ถัดมาเป็นบริเวณที่แผ่นธรณีมหาสมุทรเคลื่อนที่เข้าหาแผ่นธรณีมหาสมุทร จะทำให้เกิดร่องลึกก้นสมุทรและหมู่เกาะภูเขาไฟรูปโค้ง นอกจากธรณีสันฐานและโครงสร้างทางธรณีแล้ว การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีรูปแบบต่างๆ ยังทำให้เกิดธรณีพิบัติภัยอีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปศึกษากันในบทเรียนนี้นะครับ หลายท่านคงจะเคยได้ยินคำว่าภูเขาไฟระเบิดกันมาบ้างนะครับ มีข่าวภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ลองคิดดูนะครับว่ามีภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นที่ใดได้บ้าง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรม ความสัมพันธ์ของตำแหน่งการเกิดภูเขาไฟกับแนวรอยต่อของแผ่นธรณี จุดประสงค์ของกิจกรรมนะครับ หนึ่ง วิเคราะห์และระบุตำแหน่งการเกิดภูเขาไฟบนแผ่นธรณี สอง ระบุและอธิบายตำแหน่งการเกิดภูเขาไฟที่สัมพันธ์กับประเภทแนวรอยต่อของแผ่นธรณี วัสดุอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง แผนที่แสดงตำแหน่งภูเขาไฟที่พบ ณ บริเวณต่างๆบนโลก ลองสังเกตที่ภาพนะครับ จะมีสัญลักษณ์แสดงภูเขาไฟอยู่บนภาพ และแสดงชื่อของภูเขาไฟต่างๆ สอง แผนที่แสดงประเภทแนวรอยต่อ และลักษณะการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี สังเกตที่รูปนะครับ เส้นสีดำเป็นสัญลักษณ์แสดงแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน และเส้นสีดำที่มีลูกศรกำกับ เป็นสัญลักษณ์แสดงแนวแผ่นธรณีเคลื่อนผ่านกันในแนวราบ และเส้นสีแดงเป็นสัญลักษณ์แสดงแนวแผ่นธรณีแยกตัว
สาม ปากกาสีต่างกัน จำนวนสี่ด้าม
เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง พิจารณาแผนที่แสดงตำแหน่งของภูเขาไฟที่พบ ณ บริเวณต่างๆบนโลก และนำมาระบุบนแผนที่แสดงประเภทแนวรอยต่อ และลักษณะการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี ขั้นตอนที่สอง นำข้อมูลที่วิเคราะห์ได้จากข้อหนึ่ง บันทึกลงในตารางที่กำหนดให้ และตอบคำถามท้ายกิจกรรม ขั้นตอนที่สาม สรุปและนำเสนอผลการทำกิจกรรม เรากำหนดสีใช้แทนตำแหน่งที่พบภูเขาไฟดังนี้ สีเขียว ใช้แทนภูเขาไฟที่พบบนแผ่นธรณี สีแดง ใช้แทนภูเขาไฟที่พบบริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน สีดำ ใช้แทนภูเขาไฟที่พบบริเวณแนวแผ่นธรณีแยกตัว สีน้ำเงิน ใช้แทนภูเขาไฟที่พบบริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนผ่านกันในแนวราบ เราหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนนะครับ
เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันครับ ภูเขาไฟกรากาตัวอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน จึงระบายสีแดงบนภูเขาไฟนะครับ ภูเขาไฟพินาตูโบอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟฟูจิอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟคาริมสกี้อยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟพาฟลอฟอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟเซนต์เฮเลนอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟเยลโลสโตนอยู่บนแผ่นธรณีจึงระบายสีเขียวนะครับ ภูเขาไฟคิลาเวอยู่บนแผ่นธรณี ภูเขาไฟโกริมาอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟคาบูโกอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟเฮกลาอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีแยกตัวจึงระบายสีดำนะครับ ภูเขาไฟเอตนาอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟแคเมรูนอยู่บนแผ่นธรณี ภูเขาไฟเออร์ตาอัลเลอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีแยกตัว
เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันนะครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ บริเวณใดบ้างของแผ่นธรณีที่พบภูเขาไฟ คำตอบนะครับ บนแผ่นธรณีและแนวรอยต่อของแผ่นธรณี คำถามข้อที่สองนะครับ แนวรอยต่อของแผ่นธรณีแบบใดบ้างที่พบภูเขาไฟ คำตอบนะครับ แนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน และแนวแผ่นธรณีแยกตัว คำถามข้อที่สามนะครับ แนวรอยต่อของแผ่นธรณีแบบใดที่พบภูเขาไฟหนาแน่น เพราะเหตุใด คำตอบนะครับ พบภูเขาไฟหนาแน่นที่แนวรอยต่อของแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน เมื่อแผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากัน แผ่นธรณีที่มีความหนาแน่นมากกว่า จะมุดตัวลงใต้แผ่นธรณีที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า และเกิดการหลอมตัวเป็นแมกมา และเคลื่อนตัวขึ้นสู่ผิวโลก ทำให้เกิดเป็นภูเขาไฟ เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะครับ ลองเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมดูครับ จากกิจกรรม เราสามารถสรุปผลการทำกิจกรรมได้ดังนี้ พบภูเขาไฟอยู่หนาแน่นบริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี ส่วนใหญ่จะพบบริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน นอกจากนี้อาจพบอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีแยกตัว และบนแผ่นธรณีด้วย จากกิจกรรมนะครับ ทำให้เราทราบว่าตำแหน่งของภูเขาไฟที่อยู่ตามที่ต่างๆบนโลกนั้น มีความสัมพันธ์กับแนวแผ่นธรณี และในบริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ในบริเวณที่แผ่นธรณีมหาสมุทรเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับ แผ่นธรณีมหาสมุทรที่มีความหนาแน่นมากกว่า จะมุดตัวลงใต้แผ่นธรณีมหาสมุทรที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า และเกิดการหลอมตัวเป็นแมกมาเคลื่อนที่ขึ้นสู่ผิวโลก ทำให้เกิดเป็นภูเขาไฟ และธรณีสันฐานที่เรียกว่า หมู่เกาะภูเขาไฟรูปโค้ง และในบริเวณแผ่นธรณีมหาสมุทรเคลื่อนที่เข้าหาแผ่นธรณีทวีป แผ่นธรณีมหาสมุทรจะมุดตัวลงใต้แผ่นธรณีทวีป และเกิดการหลอมตัวเป็นแมกมาเคลื่อนที่ขึ้นสู่ผิวโลก เกิดเป็นภูเขาไฟ และธรณีสันฐานที่เรียกว่า แนวภูเขาไฟรูปโค้ง และในบริเวณแนวแผ่นธรณีแยกตัว แมกมาจะแทรกดันขึ้นมาในบริเวณเปลือกโลกที่มีความบาง และเกิดเป็นภูเขาไฟในบริเวณดังกล่าว เกิดได้ทั้งบนแผ่นดินและใต้มหาสมุทรนะครับ
จากกิจกรรมจะเห็นว่าตำแหน่งของภูเขาไฟกระจายตัวอย่างหนาแน่นบริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ซึ่งแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากันวางตัวอยู่รอบมหาสมุทรแปซิฟิก
จากภาพนะครับ ลองสังเกตบริเวณที่ภูเขาไฟมีการกระจายตัวอย่างหนาแน่นนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน แนวตำแหน่งภูเขาไฟกระจายตัวอย่างต่อเนื่อง อยู่บริเวณขอบทวีปรอบมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งมีลักษณะคล้ายวงแหวน เรียกว่าวงแหวนไฟ หรือว่า Ring of Fire นะครับ นอกจากแนวแผ่นธรณีแล้ว ภูเขาไฟยังเกิดบนแผ่นธรณีได้ด้วย ซึ่งภูเขาไฟในลักษณะนี้เกิดขึ้นจากกลุ่มของแมกมาหรือจุดร้อน หรือฮอตสปอต แมกมาในบริเวณนั้นจะเคลื่อนที่ขึ้นสู่ผิวโลก ในบริเวณที่เปลือกโลกมีความบาง และมีช่องว่างหรือรอยแตก เกิดเป็นภูเขาไฟ ตัวอย่างเช่น หมู่เกาะฮาวายนะครับ แล้วลองสังเกตในภาพดูนะครับว่าแผ่นธรณีนั้นมีการเคลื่อนที่ในขณะที่มีภูเขาไฟเกิดขึ้น ทำให้ตำแหน่งของหมู่เกาะฮาวายเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาต่างๆนะครับ และมีเกาะภูเขาไฟเกิดขึ้นใหม่ ลองคิดดูนะครับว่าเกาะในภาพนั้น เกาะใดที่มีอายุมากที่สุด สำหรับคำตอบนะครับ เกาะที่อยู่ห่างจากจุดร้อนมากที่สุด คือเกาะที่มีอายุมากที่สุด และเกาะที่อยู่บริเวณจุดร้อนนั้นก็คือเกาะที่มีอายุน้อยที่สุดนะครับ เพราะเป็นบริเวณที่เกาะนั้นเกิดขึ้นใหม่ จากข้อมูลดังกล่าวทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าภูเขาไฟเกิดจากการเคลื่อนที่ของแมกมาขึ้นมาตามช่องว่างหรือรอยแตกของเปลือกโลก โดยจะมีรูปร่างของภูเขาหรือไม่มีก็ได้ จากการที่เราทราบว่าภูเขาไฟนั้นมีการกระจายตัวอยู่ทั่วโลก เรามาสังเกตการปะทุของภูเขาไฟกันนะครับ การปะทุของภูเขาไฟซินาบุงที่ประเทศอินโดนีเซีย สังเกตจากรูปนะครับ จะมีกลุ่มควันและแก๊สจำนวนมาก พุ่งกระจายขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และการปะทุของภูเขาไฟคิลาเวบนหมู่เกาะฮาวาย จะสังเกตเห็นว่ามีการไหลของลาวานะครับ และมีควันจำนวนน้อยกว่าภูเขาไฟซินาบุงที่ประเทศอินโดนีเซีย และการปะทุของภูเขาไฟทั้งสองนั้นมีความแตกต่างกัน
สิ่งใดเป็นปัจจัยที่ทำให้การปะทุของภูเขาไฟแตกต่างกัน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรม สำรวจลักษณะและปัจจัยในการปะทุของภูเขาไฟ ตอนที่หนึ่ง ภูเขาไฟแต่ละแห่งมีลักษณะเหมือนกันหรือไม่ จุดประสงค์ของกิจกรรม สืบค้นและรวบรวมข้อมูลการเกิดภูเขาไฟระเบิด และเปรียบเทียบความแตกต่างของภูเขาไฟแต่ละแห่งในเรื่องรูปร่างและความรุนแรง วัสดุอุปกรณ์ ข้อมูลข่าวภูเขาไฟระเบิด วิธีการทำกิจกรรม ขั้นตอนที่หนึ่ง สืบค้นและรวบรวมข่าวการเกิดภูเขาไฟระเบิดที่เกิดขึ้นทั่วโลกอย่างน้อย ห้า แห่งที่มีตำแหน่งต่างกันบนแผ่นธรณี ขั้นตอนที่สอง วิเคราะห์ข่าวเพื่อระบุข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งของภูเขาไฟ รูปร่าง ลักษณะของการปะทุ สิ่งที่ปะทุออกมา และความเสียหายที่เกิดขึ้น ขั้นตอนที่สาม ออกแบบการจัดกระทำข้อมูล เพื่อเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของภูเขาไฟที่อยู่ตำแหน่งต่างๆ บนแผ่นธรณี ขั้นตอนที่สี่ นำเสนอผลการทำกิจกรรม เราหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนนะครับ เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันครับ จากตารางข้อมูลของภูเขาไฟ เกี่ยวกับตำแหน่งของภูเขาไฟ รูปร่าง ลักษณะการปะทุ สิ่งที่ปะทุออกมา และความเสียหายที่เกิดขึ้น ซึ่งรวบรวมได้จากข่าวภูเขาไฟระเบิด อันดับแรกนะครับ ภูเขาไฟคิลาเว ประเทศสหรัฐอเมริกา ตำแหน่งของภูเขาไฟอยู่บนแผ่นธรณี ภูเขาไฟมีฐานกว้าง และมีความสูงไม่มาก สิ่งที่ปะทุออกมาคือลาวา ฝุ่น และควัน ความเสียหายที่เกิดขึ้น บ้านเรือนถูกทำลาย ลำดับที่สอง ภูเขาไฟไวท์ไอแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ ตำแหน่งของภูเขาไฟอยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี ภูเขาไฟมีลักษณะสูงชัน สิ่งที่ปะทุออกมาคือควันและเถ้าภูเขาไฟ ความเสียหายที่เกิดขึ้น มีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ลำดับที่สาม ภูเขาไฟเอตนา ประเทศอิตาลี ตำแหน่งของภูเขาไฟอยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี ภูเขาไฟมีลักษณะสูงชัน สิ่งที่ปะทุออกมาคือเถ้าภูเขาไฟและลาวา ความเสียหายที่เกิดขึ้น สนามบินบริเวณใกล้เคียงสองแห่งระงับการให้บริการชั่วคราว ลำดับที่สี่ ภูเขาไฟตาอัล ประเทศฟิลิปปินส์ ตำแหน่งของภูเขาไฟอยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี ภูเขาไฟมีลักษณะสูงชัน สิ่งที่ปะทุออกมาคือควันและเถ้าภูเขาไฟ ความเสียหายที่เกิดขึ้น อพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ และสนามบินระงับการให้บริการชั่วคราว ลำดับที่ห้า ภูเขาไฟโปโปคาเตเปต ประเทศเม็กซิโก ตำแหน่งของภูเขาไฟอยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี ภูเขาไฟมีลักษณะสูงชัน สิ่งที่ปะทุออกมาคือแก๊ส เถ้าภูเขาไฟ และไอน้ำ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือประกาศเตือนให้ประชาชนอพยพออกห่างจากภูเขาไฟ และจากการนำตำแหน่งของภูเขาไฟมาแสดงบนแผนที่แสดงแนวรอยต่อและลักษณะการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี จะเห็นว่าภูเขาไฟคิลาเวอยู่บนแผ่นธรณี ภูเขาไฟไวท์ไอแลนด์อยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟเอตนาอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ภูเขาไฟตาอัลอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน และภูเขาไฟโปโปคาเตเปตอยู่บริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน
เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันนะครับ คำถามข้อที่หนึ่ง ภูเขาไฟที่อยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี มีลักษณะเหมือนกันหรือไม่ อย่างไร คำตอบนะครับ มีรูปร่างและลักษณะการระเบิดคล้ายกัน คำถามข้อที่สองนะครับ ภูเขาไฟที่อยู่บริเวณกลางแผ่นธรณี มีลักษณะเหมือนกันหรือไม่ อย่างไร คำตอบนะครับ มีรูปร่างและลักษณะการระเบิดคล้ายกัน คำถามข้อที่สามนะครับ ภูเขาไฟที่อยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี และอยู่กลางแผ่นธรณี มีสิ่งใดเหมือนกัน และมีสิ่งใดต่างกัน คำตอบนะครับ มีรูปร่าง ลักษณะการปะทุ และสิ่งที่ปะทุออกมาแตกต่างกันคำถามข้อที่สี่นะครับ รูปร่างของภูเขาไฟที่อยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี และอยู่ในแผ่นธรณี แตกต่างกันอย่างไร คำตอบนะครับ รูปร่างของภูเขาไฟที่อยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี ส่วนใหญ่จะมีลักษณะสูงชันคล้ายรูปกรวย ภูเขาไฟที่อยู่ในแผ่นธรณี มีลักษณะฐานกว้าง และมีความสูงไม่มากคำถามข้อที่ห้านะครับ สิ่งที่ปะทุออกมาจากภูเขาไฟแต่ละแห่งมีอะไรบ้าง คำตอบนะครับ ลาวา เถ้าภูเขาไฟ แก๊ส ไอน้ำ ฝุ่น ควัน เศษหินภูเขาไฟ คำถามข้อที่หกนะครับ สิ่งที่ปะทุออกมาจากภูเขาไฟที่อยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี และอยู่บนแผ่นธรณี เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร คำตอบนะครับ มีส่วนที่เหมือนกันคือ เมื่อเกิดการปะทุ จะมีไอน้ำ แก๊ส ฝุ่นควัน ลาวา เถ้าภูเขาไฟ ออกมาจากปล่องภูเขาไฟ แต่มีปริมาณที่แตกต่างกัน คำถามข้อที่เจ็ดนะครับ ภูเขาไฟที่อยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี และอยู่บนแผ่นธรณี มีลักษณะเฉพาะอะไรบ้าง คำตอบนะครับ ภูเขาไฟที่เกิดบริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนหากัน ส่วนใหญ่มีลักษณะสูงชันคล้ายรูปกรวย มีการปะทุที่รุนแรง ส่วนภูเขาไฟที่อยู่บนแผ่นธรณี มีลักษณะฐานกว้าง และมีความสูงไม่มาก เมื่อเกิดการปะทุจะมีลาวาไหลออกจากปากปล่องเป็นส่วนมาก เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะครับ ลองเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมดูครับ จากกิจกรรม สามารถสรุปผลการทำกิจกรรมได้ดังนี้ ภูเขาไฟที่อยู่บริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณี และภูเขาไฟที่อยู่บนแผ่นธรณี มีรูปร่าง ลักษณะการปะทุ สิ่งที่ปะทุออกมาแตกต่างกัน รวมทั้งทำให้เกิดความเสียหาย และมีผลกระทบต่างกัน ตอนที่สอง ปัจจัยในการปะทุของภูเขาไฟ จุดประสงค์ของกิจกรรมคือ สังเกตและอธิบายปัจจัยที่ทำให้ภูเขาไฟปะทุรุนแรงต่างกัน วัสดุอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง น้ำอัดลมแบบขวดพลาสติกฝาเกลียว สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สอง บีเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองใบ สาม นมข้นหวานหรือน้ำเชื่อม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สี่ น้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ห้า หลอดดูดน้ำ สอง หลอด เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กำหนดให้น้ำอัดลมแทนแมกมา เปิดฝาขวดน้ำอัดลม และใช้นิ้วโป้งปิดปากขวด จากนั้นให้เขย่าขวดน้ำอัดลมเพียงเบาๆ และปล่อยนิ้วที่ปิดปากขวด สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นและบันทึกผล ขั้นตอนที่สอง กำหนดให้นมข้นหวาน และน้ำแทนแมกมาที่มีลักษณะต่างกัน ขั้นตอนที่สาม นำเสนอผลการทำกิจกรรม เราไปชมวีดิทัศน์แสดงวิธีการปฏิบัติกิจกรรมกันนะครับ
ความหนืดของแมกมาส่งผลต่อการปะทุของภูเขาไฟอย่างไร ศึกษาได้จากกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ ให้สังเกตการเคลื่อนตัวของน้ำ โดยสังเกตจากฟองที่เกิดขึ้นและความรู้สึกยากหรือง่ายต่อการเป่าให้ขึ้นฟอง จากนั้นจึงบันทึกผล ในขั้นตอนนี้ คุณครูต้องกำชับให้นักเรียนเป่าโดยให้ปลายหลอดจมลงไปประมาณ สอง เซนติเมตร เพราะหากเป่าที่ผิวหน้าของน้ำ น้ำอาจจะกระเด็นได้ และหากหลอดจมลงไปที่ก้นของบีกเกอร์ จะต้องใช้แรงเป่ามาก และให้นักเรียนใช้แรงเป่าอย่างพอประมาณ ไม่เบาหรือแรงจนเกินไป ให้สังเกตการเคลื่อนตัวของนมข้นหวาน โดยสังเกตจากฟองที่เกิดขึ้น และความรู้สึกยากหรือง่ายต่อการเป่าให้ขึ้นฟอง จากนั้นจึงบันทึกผล
เราหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนครับ เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันนะครับ คำถามข้อที่หนึ่ง เมื่อปล่อยนิ้วที่ปิดปากขวดน้ำอัดลม เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น คำตอบนะครับ ความดันในขวดลดลง ทำให้เกิดฟองแก๊ส และน้ำพุ่งออกมาจากขวด คำถามข้อที่สองนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นฟองแก๊สในช่วงใดมากที่สุด ระหว่างก่อนเปิดฝาขวดน้ำอัดลม หรือหลังเปิดฝาขวดน้ำอัดลม คำตอบนะครับ หลังเปิดฝาขวดน้ำอัดลม คำถามข้อที่สามนะครับ หากกำหนดให้น้ำอัดลมแทนแมกมา แล้วฟองแก๊สที่อยู่ในน้ำอัดลมจะแทนสิ่งใด คำตอบนะครับ แก๊สหรือไอน้ำที่อยู่ในแมกมา คำถามข้อที่สี่นะครับ เมื่อเป่าอากาศลงไปในน้ำและนมข้นหวาน มีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง คำตอบนะครับ เมื่อเป่าอากาศลงไปในน้ำและนมข้นหวาน จะเกิดฟองอากาศขึ้นมาที่ผิวของน้ำและนมข้นหวาน คำถามข้อที่ห้านะครับ ระหว่างน้ำกับนมข้นหวาน สิ่งใดเป่ายากกว่ากัน เพราะเหตุใด คำตอบนะครับ นมข้นหวาน เนื่องจากมีความหนืดมากกว่า คำถามข้อที่หกนะครับ หากกำหนดให้นมข้นหวานและน้ำเปล่าแทนแมกมาที่มีลักษณะต่างกัน การเป่าอากาศลงไปในนมข้นหวานและน้ำเปล่าแทนสิ่งใด คำตอบนะครับ แทนแก๊สหรือไอน้ำที่อยู่ในแมกมา คำถามข้อที่เจ็ดนะครับ ถ้าต้องการเปรียบเทียบนมข้นหวานและน้ำเปล่ากับลักษณะของแมกมา จะเปรียบเทียบได้อย่างไร คำตอบนะครับ นมข้นหวานแทนแมกมาที่มีความหนืดมาก และน้ำเปล่าแทนแมกมาที่มีความหนืดน้อย เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมกันนะครับ ลองเขียนสรุปผลการทำกิจกรรมดูครับ จากกิจกรรม สามารถสรุปผลการทำกิจกรรมได้ดังนี้ เมื่อเขย่าขวดน้ำอัดลม ก่อนเปิดฝาขวดออก จะเห็นฟองแก๊สในขวดเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อเปิดฝาออก จะเห็นฟองแก๊สจำนวนมาก ดันขึ้นมาจากปากขวด เมื่อออกแรงเป่าบีกเกอร์ที่มีนมข้นหวาน ฟองอากาศจะผุดขึ้นมาได้ยากกว่า และพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง ส่วนบีกเกอร์ที่มีน้ำเปล่า เมื่อออกแรงเป่า ฟองอากาศจะผุดขึ้นมาได้ง่ายกว่า
จากกิจกรรมนะครับทำให้เราทราบว่า ภูเขาไฟมีรูปร่างและลักษณะการปะทุที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกับการเกิดภูเขาไฟระเบิดในธรรมชาติ แมกมาที่มีอุณหภูมิสูง และมีแก๊สละลายอยู่ในแมกมาจะเคลื่อนที่ขึ้นสู่ผิวโลก และเมื่อเคลื่อนที่ขึ้นมาใกล้ผิวโลก ความดันจะลดลง ทำให้แก๊สแยกตัวออกมาจากแมกมา เช่นเดียวกับการเขย่าขวดน้ำอัดลม และเมื่อภูเขาไฟเกิดการปะทุ จะมีแก๊สออกมาเป็นจำนวนมาก รวมทั้งยังมีเศษชิ้นภูเขาไฟ ซึ่งแบ่งตามขนาดได้แก่ เถ้าธุลีภูเขาไฟ บอมภูเขาไฟ และบล็อกภูเขาไฟ นอกจากนี้ รูปร่างของภูเขาไฟที่แตกต่างกัน ยังเกิดจากลาวาที่มีความหนืดต่ำ จะไหลออกมาจากปากปล่องได้ง่ายกว่า เช่นเดียวกับน้ำเปล่า ทำให้รูปร่างของภูเขาไฟนั้นมีฐานกว้าง และมีความสูงไม่มาก ส่วนลาวาที่มีความหนืดสูง จะไหลออกมาได้ยาก และเกิดการปะทุรุนแรง ทำให้มีลาวาไหลน้อย และพุ่งขึ้นสูง และตกลงมาใกล้ๆกับบริเวณปากปล่อง ทำให้รูปร่างของภูเขาไฟนั้นมีลักษณะสูงชัน หรือมีรูปคล้ายกรวย และต่อมานะครับ เราจะมาดูผลจากการระเบิดของภูเขาไฟ เมื่อภูเขาไฟมีการปะทุ สิ่งที่ออกมาก็คือ เศษชิ้นภูเขาไฟ และเถ้าธุลีภูเขาไฟ เถ้าธุลีภูเขาไฟที่เกิดจากการปะทุรุนแรง จะตกลงมาปกคลุมสิ่งแวดล้อมต่างๆ ในบริเวณรอบๆภูเขาไฟนะครับ และถ้าหากเศษชิ้นภูเขาไฟรวมตัวกับน้ำ จะทำให้เกิดเป็นโคลนและลาวาหลาก ไหลลงมาทับบ้านเรือน สิ่งก่อสร้าง และรถยนต์ ดังในรูปนะครับ นอกจากผลที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟที่กล่าวไปแล้ว ภูเขาไฟให้ประโยชน์แก่มนุษย์หรือไม่ ถ้าให้ประโยชน์จะมีประโยชน์ในด้านใดบ้าง ลองคิดดูนะครับ นอกจากผลที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟแล้ว ภูเขาไฟยังให้ประโยชน์แก่มนุษย์ในด้านต่างๆ เช่น นำอัญมณีขึ้นมาสู่ผิวโลก โดยอัญมณีจะถูกพาขึ้นมาพร้อมกับลาวาที่ปะทุออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟ และนอกจากนี้ ลาวาที่แข็งตัวถ้าหากมีลักษณะสวยงาม ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ เช่นที่จังหวัดบุรีรัมย์ และรูปร่างของภูเขาไฟเอง ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เช่นกัน ในบทเรียนนี้ทำให้เราทราบว่าภูเขาไฟระเบิดเกิดจากการแทรกดันของแมกมาขึ้นมาตามส่วนเปราะบางหรือรอยแตกบนเปลือกโลก มักพบหนาแน่นบริเวณรอยต่อระหว่างแผ่นธรณี โดยลักษณะการปะทุที่รุนแรงแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของแมกมา ผลจากการระเบิดของภูเขาไฟมีทั้งประโยชน์และโทษ